คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับผมวันนี้เราจะมาทำการสรุปในส่วนของข้อมูลกิจกรรมดอกซากุระบานสะพรั่งนะครับ แน่นอนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะมาทำการสรุปแบบทีเดียวเลยนะว่า เราควรจะเล่นยังไงกิจกรรมนี้ถึงคุ้มนะครับผมแลกของยังไงนะครับผมรวมถึงการผ่านด่าน 7 ครับผม quest นะที่หลายท่านบอกว่ายากมากครับผมเราจะมีเทคนิคอะไรไง ต้องเตรียมตัวแบบไหนถึงจะสามารถผ่านได้นะครับโอเคครับผมอย่างแรกเลยเราขอเริ่มต้นในส่วนของข้อมูลกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับดอกซากุระบานสะพรั่งนะครับผมก็จะอยู่นะครับผมในส่วนของอีเวนต์นะครับโดย เมื่อเราลง quest ในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้ของรางวัลมาทั้งหมด 4 อย่างเพิ่มเติมนะครับผมเมื่อเราเข้าร่วมกิจกรรมนะก็คือ 1 แต้ม event point นะครับผมแต้ม event point 1อย่างนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคิซึเนะเซมเบ้ก็คือเป็นเซมเบ้จิ้งจอกครับผมโอโคโนมิยากิทายุกินะครับผมแล้วก็ไดฟุกุซากุระนะครับผมของ 4 อย่างนี้จะสามารถเอามาทำการแลกของในร้านค้าได้นะครับและถ้าเกิดของ 4 อย่างตรงส่วนนี้เนี่ยเราอยากจะได้มากกว่าปกตินะครับเราก็ต้องใช้ตัวละครนะครับผมในกิจกรรมนะครับผมตรงส่วนนี้นะซึ่งถ้าเกิดเราลงด่านที่ drop ของรางวัลเป็นในส่วนของเซเบ้จิ้งจอกครับผมนะเราก็ใช้ฟีน่ากับซึบากิครับผม2ตัวละครนี้ลงไป เราจะได้แต้มพวกนี้เยอะขึ้นครับเช่นเดียวกันในส่วนของโอโคโนมิยากิทานุกินะครับผมเราก็ใส่หัวของชิซุโกะครับผมกับจิเซลงไปนะครับและเช่นเดียวกันสุดท้ายครับผมก็คือตัวละครอิซึนะนะครับผมซึ่งเป็นตัวกาชาใหม่เข้ามาในรอบนี้นะครับผมเราก็จะได้ drop ในส่วนของซากุระโมจิเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะฟาร์มของอะไรขึ้นมานะครับผมก็ใส่ตัวละครให้เหมาะสมตามกิจกรรมไปด้วยนะครับและพอได้มาปุ๊บก็เอาไปของแลกทางร้านค้าต้องบอกเลยว่าเยอะมากมายนะครับเยอะมากๆเลยอ่ะงั้นเราจะแลกอะไรดีล่ะครับผมโอเคครับผมอย่างแรกเลยนะเรามาที่ร้านค้าเลยครับเข้ามาที่ร้านค้าเนี่ยมันจะแบ่งทั้งหมดมีร้านค้าใช้ทั้งหมด 4 อย่างครับผมก็มีในส่วนของเหรียญคิซึเนะเซมเบ้ครับผมโอโคโนมิยากิไทกิไดฟุกุ ซากุระครับผมแล้วก็แต้ม event point นะครับอ่ะ อย่างแรกครับผมต้องบอกว่าในส่วนของร้านค้าคิซึเนะเซมเบ้นะครับผมร้านค้านี้ซื้อหมดเลยครับ <laughs> ผมซื้อหมดเลยนะครับย้ำนะครับว่าทุกอย่างดีหมดครับผมเราต้องใช้หมดเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่รู้จะซื้ออะไรครับผมผมก็แนะนำร้านค้าร้านแรกครับผมเอาให้เรียบอย่าให้เหลือนะครับผมเอาให้เรียบเลยนะผมก็เรียบร้อยครับผมเหมายกร้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาครับผมก็คือในส่วนของโอโคโนมิยากิทานุกินะครับตรงส่วนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหนังสือ skill นะครับผมนะถ้าไม่เหลือบาปกว่าแรงย้ำว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็เอาหมดเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ขอแนะนำเศษของฟีน่าครับผมเพราะว่าถ้าเกิดใครตัวละครนะครับผมขาดตัวพวกฟีน่านะครับผมไอ้ใครไม่มีมากิไม่มีเนรุครับผมตัวของตัวละครฟีน่าเนี่ยเอามาช่วยได้ดีมากครับผมในส่วนของการผ่าน raid boss นะครับดังนั้นถ้าเกิดขาดตัวละครก็สามารถปั้นฟีน่าขึ้นมาช่วยได้นะครับนะ เหมาะสำหรับสายฟรีมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดแลกมาปุ๊บแล้วยังมีแต้มเหลืออยู่นะครับผมก็แนะนำแลกในส่วนของตำรา skill ครับทุกอย่างเลยนะครับผมอย่างน้อยอ่ะค่อยๆไล่ซีทีอย่างนะขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นกลางขั้นกลางขั้นสูงนะครับผมขั้นสูงแล้วก็สูงสุด2อันพวกนี้ไล่ขึ้นมาตามระดับความเหมาะสมนะครับนะนี่ของผมก็ค่อยๆไล่ทีละอย่างทีละอย่างแล้วนะครับตรงส่วนนี้นะโอเคนะครับต่อมาครับผมก็คืออันสุดท้ายครับผมก็คือในส่วนของไดฟุกุซากุระนะครับตรงส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครไม่มีอิซึนะเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มตัวนี้ยากมากเพราะว่าการที่เราจะได้แต้มซากุระตรงส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นคือเราต้องได้อิซึนะมาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอิซึนะมาทำยังไงก็ผมก็ขอแนะนำอย่างน้อยเศษของซึบากิครับผมแลกให้ได้นะครับถ้าเราแลกได้เศษของซึบากิมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถนำซึบากิครับผมขึ้นระดับ3ดาวได้หรือถ้าเกิดใครทำ3ดาวแล้วก็ขึ้น4ดาวได้ตัวละครของซึบากิเป็นตัวละครที่ควรจะปั้นขึ้นมานะครับผมและสูงเพราะว่าเป็นตัวละครแทงที่สุดยอดมากครับส่วนที่เหลือนะครับผมถามว่าถ้าเกิดจะแลกครับผมก็แลกได้นะแต่ผมแนะนำก็คือพยายามให้ความสำคัญกับซึบากิก่อนนะครับและก็พวกในส่วนนี้ให้หมดก่อนนะครับถ้าเกิดหมดขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่ายังอยากลงกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นก็สามารถแลกพวกนี้ตามความเหมาะสมนะครับและสุดท้ายครับผมก็คือค่าเงินครับค่าเงินต้องบอกเลยว่าอันนี้อัดเต็มได้เลยครับผมเพราะว่ามันก็คือการเอาแต้มในส่วนของ Event Point พวกเราเนี่ยนะที่เราลงจากกิจกรรมพวกนี้เอามาทำการลงพวกนี้ต่อครับผมก็ถือว่าใครที่ขาดแคลนเครดิตนะครับผมก็จัดไปหมดเลยครับและสมมุติถ้าเกิดเราแลกหมดแล้วล่ะ แล้วมันจะเหลือพวกแต้มเศษพวกนี้อยู่นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเราแลกของหมดแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็จะเหลือในส่วนของแต้มคิซึเนะเซมเบ้อยู่เราไม่จะแลกอะไรเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นทานุกินะครับพอทานุกิแลกหมดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของซากุระนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดแต้มไม่เกินจริงๆแต้มไม่เกินจริงๆนะครับผมอย่าแลกนะถ้าเกิดแต้มเกินปุ๊บอย่างเช่นเนี้ยผมซื้อของหมดร้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ค่อยมานั่งแลกไอ้พวกนี้คือชิ้นสุดท้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมตัวส่วนนี้อันนี้ก็คือความเหมาะสมในส่วนของการแลกของรางวัลจากกิจกรรมในร้านนะครับ ถัดมาครับผมก็คือการผ่านด่าน quest ครับผมด่านไหน drop ของเยอะสุดนะครับผมด่านที่ drop ของก็คือด่าน 4 ด่าน 5 ด่าน 6 ครับโดยแต่ละด่านจะ drop ของให้ไม่เหมือนกันนะครับโดยด่าน 4 จะให้ในส่วนของเซมเบ้นะครับผมคิซึเนะเซมเบ้นะครับถ้าเกิดเราจะฟาร์มในส่วนของคิซึเนะเซมเบ้ก็มาฟาร์มด่านนี้ได้เลยนะครับถัดมาครับผมด่าน 5 ก็จะเป็นในส่วนของโอคุริมิกิทานุกินะครับก็มาฟาร์มที่ด่านนี้เช่นเดียวกันนะครับนะและก็สุดท้ายครับผมก็คือด่าน 6 ครับผมก็คือในส่วนของ ไดฟุกุซากุระนะครับผมก็มาฟาร์มตรงส่วนนี้ได้นะครับใครจะฟาร์มซื้อของร้านไหนจะแลกของอะไรครับผมก็แนะนำด่าน 4 ด่าน 5 ด่าน 6 ตรงส่วนนี้ไปนะครับอันนี้คือคุ้มสุดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆครับผมไม่ไหวจริงๆก็ไปฟาร์มอุปกรณ์อัพลงอัพ rank อัพ tier ให้เรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับต่อมาครับผมก็คือในส่วนของ Challenger ครับผมก็คือด่านท้าทายนะครับตรงส่วนนี้ด่านนี้เนี่ยจะเจอในส่วนของมารหน้ากากครับผมฮันยะนะครับผมชื่อมันถูกบ้างป่ะชื่อถูกป่ะเนี่ยนี่ครับผม ฮันยานะครับผม ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าด่านนี้ถ้าเกิดคนที่เตรียมตัวมาไม่พร้อมจริงนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันยากมากนะครับเพราะว่าด่านนี้ต้องการเลเวลถึง55นะครับ 55 เนี่ยต้องเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมดีล่ะแน่นอนครับผมอุปกรณ์อย่างน้อยต้อง tier 3ขึ้นไปนะครับนะถ้าเกิดเราใส่ของ tier ต่ำกว่านั้นได้ไหมได้ครับผมแต่ว่าค่อนข้างจะถือว่าผ่านยากนะครับพลังป้องกันเนี่ยคือต้องระดับ tier 3ขึ้นไปตัวแท้งนะครับนะแท้งที่จะแนะนำนะครับผมก็แนะนำในส่วนของถ้าเกิดเราสามารถใส่ของ tier สูงได้นะครับนะ สามารถใส่ของ tier สูงได้ผมก็แนะนำเอาแท้งในส่วนของซึบากิครับทำไมถึงเอาซึบากิเพราะว่าซึบากิจะแท้งดีกว่ายูกะในเรื่องของพลังป้องกันนะครับ
私が必要ですよね。
เนี่ยพลังของซึบากิของผมเนี่ยนะก็ประมาณ
そうですよね。
1,500 ครับผมยูกะนี่คือ100กว่าๆเองครับนะพูดง่ายก็คือแท้งของซึบากิกับยูกะนี่คือต้องบอกเลยว่าซึบากิจะแท้งหนากว่าเยอะนะครับนะทำให้สามารถทนการโจมตีของบอสได้ดีมากครับแต่มันก็คือในกรณีของ tier 4นะครับนะถ้าเกิดซึบากิของไม่ถึง tier 4นะครับผมไม่ได้ใส่ของ tier 4ก็อาจจะใส่ยูกะแทนก็ได้ครับทำไมถึงใส่ยูกะแทนทีได้เพราะว่าตัวของยูกะจะกางโล่ barrier คือยังไงมันก็เจ็บแน่นอนนะครับนะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะหาโปรป้องกันหนาๆได้นะครับ นะถ้าเกิดไม่สามารถทำของ tier 4ได้ก็มาใช้ยูกะแทนนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถกางโล่นะครับผมมาคอยดูดซับ damage ถึงระดับหนึ่งนะแต่ก็ได้แค่ดูดซับนะครับผมเพราะว่าบอสมันยิงแรงนะครับผมอาจจะถึงขั้นตายได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครที่เหลือก็คือต้องพยายามเน้นแดงเยอะๆเพราะว่าศัตรูรอบนี้เป็นแดงนะครับ อ่ะเป็นแดงมาขนาดนี้นะครับผมแน่นอนว่าตัวที่ควรจะเอามาครับผมศัตรูจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเกิดใครมีฮิบิกิก็ลงได้นะครับผมตัวส่วนนี้เอาฮิวนะครับผมแนะนำเป็นฮิวเซเลน่านะครับผมทำไมเป็นฮิวเป็นเซเลน่าเพราะว่าศัตรูมันจะทำการ marker นะครับผมโจมตีเป็นบริเวณครับผมและตรงส่วนนั้นแรงมากเราสามารถใช้ตัวของเซเลน่านะครับผมดึงตัวละครของเราออกมาจากจุดที่ศัตรูทำการ mark ทิ้งไว้และทำการโจมตีถ้าเกิดเราสามารถปล่อยและดึงออกมานอกจากกลุ่มด้านได้ครับแค่นี้ก็สามารถจะรอดพ้นในส่วนของ damage ใหญ่ได้แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้1ตัวนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับผมเป็นพวกสายไหนดีครับผมเอาจริงแล้วถ้าเกิดมีสายโจมตีได้เช่นอย่างเช่นตัวของฮิบิกินะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้าเกิดไม่มีฮิบิกิก็สามารถใช้โคทามะครับผมมาทำการ buff เพิ่มโจมตีได้เช่นเดียวกันนะครับโดยรอบนี้ก็คือผมจะขอใช้โคทามะให้ดูกันละกันนะฮิบิกิก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็พยายามสาดกระสุนสาดวงกว้างไว้ก่อนนะครับ ถัดมาครับผมก็คือ Striker ครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปครับผมถ้าเกิดเราสามารถใส่ซูบากิได้นะครับผมของ tier 4นะครับก็จะเป็นอะไรที่หนามากๆนะคอยทำ damage ป้องกัน damage ได้ดีมากๆครับผมต่อไปก็คือตัวละครสีแดงที่เราจะมาลงนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีตัวที่แนะนำนะครับผมก็มีฮีนะครับผมถ้าเกิดใครมีฮีนะก็เอามาใช้ได้เลยครับผมเพราะว่าจะเป็นการสาดกระสุนโจมตีเคลียร์พวก creep ได้ดีมากๆนะครับหรือไม่ก็จะเป็นตัวของอารุก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมมีอารุก็ใช้อารุไปนะครับแน่นอนครับผมว่าเป็นชิโรโกะครับผมชิโรโกะสามารถเอามาใช้ได้นะเพราะว่าศัตรูจะทำการ summon ปืนใหญ่ออกมาครับเราสามารถใช้ชิโรโกะครับผมเคลียร์ปืนใหญ่ได้นะถ้าเกิดเราไม่รีบเคลียร์ขึ้นมาแท้งจะโดน damage หนักมากครับนะหรือไม่ก็ในกรณีเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นตัวของอาคาริครับผมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถปั้นขึ้นมาได้นะครับดังนั้นชิโรโกะกับอาคาริเนี่ยถ้าเกิดใครมีนะครับผมก็ปั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมเอาตัวนี้มาชิโรโกะนะครับผมหรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะแต่ต้องปั้นเลเวลขึ้นมาสูงระดับหนึ่งด้วยนะครับถัดมาครับผมก็คือตัวหนึ่งนะครับผมนะหรือจะใส่2ตัวก็ได้เป็นพวกสาย damage ครับผม นะสาย damage ตรงส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะเอาตัวของ ซิลิก้าครับผมขึ้นมาได้นะครับผมหรือจะเอาตัวของมุสกิมาก็ได้เช่นเดียวกันมาคอยเคลียร์ damage ให้มันหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ผมเอาในส่วนของเซริก้ามากันละกันนะครับเพราะว่าจะได้รีบเคลียร์ศัตรูให้ไวขึ้นต้องขอเพิ่มเติมนิดนึงครับผมเพราะว่าเลเวลของผมไปไกลมากครับเพราะว่าทางผมรับทราบดีว่าบอสรอบนี้มันจะเป็นบอสแดงผมก็เลยเตรียมของเนี่ยมาสูงค่อนข้างจะถึงระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็จะไม่เล่นเร็วเกินไปนะครับผมจะได้มองเห็นทันนะครับ ถ้าเกิดในกรณีไม่ผ่านขึ้นมาล่ะพี่สมมติ
素晴らしい選択ね。
พี่ผมขอไม่ถึงพี่ผมขอไม่ถึงพี่ครับผมต้องทำยังไงดีครับคือต้องบอกเลยครับว่าการฟาร์มกิจกรรมรอบนี้เนี่ยมันไอ้นี่ด่านกิจกรรมที่เราฟาร์มพวกนี้ที่ได้พวกเซมเบ้จิ้งจอกเอยนะครับผม ไอ้พวกไอ้โมจิซากุระพวกนี้นะครับผมคือมันไม่ได้ของรางวัลมานะครับผมไม่ได้ของเกี่ยวกับไอ้พวกอุปกรณ์การสวมใส่นะครับผมหรือของทำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ผ่านจริงๆนะครับผมแนะนำนะครับผมให้ไปลงฟาร์มของอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาฟาร์มทีหลังก็ไม่สายนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยลุยด่านไม่ผ่านครับนะถ้าเหลือลุยผ่านด่านไม่ผ่านเนี่ยก็ไปฟาร์มพวกนั้นให้เรียบร้อยแล้วทำอาวุธ up level ให้มาพร้อมแล้วก็กลับมาลุยแค่นี้ก็สบายครับเพราะเกมเนี้ยด่านเนี้ยด่านกิจกรรมมันไม่จำเป็นต้องทำ quest รายวันนะครับเราแค่ไปนั่งฟาร์มตามปกติก่อนแล้วค่อยกลับมาลง2วันสุดท้ายหรือ3วันสุดท้ายตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับ มาทีนี้จะสอนเทคนิคครับผมในส่วนของการผ่านด่าน 7-5 นะครับ ด่าน 7-5 บอสเราจะเจอไวมากนะครับผม
私の後に。
ほら、
ดังนั้นเริ่มต้นเนี่ย
見たでしょ？依頼は確実に遂行するんだから。
เริ่มต้นศัตรูจะออกมาเยอะอย่างนี้นะครับผมนะเคลียร์นิดเคลียร์หน่อยก็พอนะครับผมไอตัวที่ต้องเคลียร์จริงๆก็คือไอพวก Gatling พวกนี้แหละครับเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยสามตัวนี้นะครับแล้วก็มีบาซูก้าหนึ่งตัวดังนั้นกลุ่มนี้ค่อนข้างจะแสบถ้าเกิดใครมี skill อาคาริอยู่นะครับผมอาคาริอยู่เนี่ยก็สาดไปได้เลยนะครับตรงส่วนนี้
ターゲット
เนี่ยบาซูก้าก่อนปึ๊บ
設定完了。
พอเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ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 พวกนี้ถ้าเกิดอาคาริมาตุ้มตรงนี้ตายหมดเลยนะหรือเอาอารุมาเคลียร์ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยเอาอารุมาเคลียร์ตรงนี้ตุ้มเดียวเรียบร้อยนะครับ
命中よ。
พอศัตรูตรงส่วนนี้อย่าลืมนะครับผมด่านต่อไปเราจะเจอบอสแล้วดังนั้นพยายามเก็บค่าคอร์สไว้นะครับ
覚悟しなさい。
เซเลน่ามาปุ๊บก็ปั๊มไปเลยครับผมเข้าปุ๊บจะสามารถได้ลุยทันทีนะครับ
あなたの狙いはすべて把握。
ตัวของซึบากิครับผมพยายามให้ไปข้างหน้าไว้นะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่อยู่ใกล้ๆศัตรูเกินไปนะครับ
大事に使ってくださいね。
นี่ให้มาอยู่ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ปืนใหญ่ด้วยนะครับตรงส่วนนี้นะบอสจะทำการ summon มาแล้วครับปึ๊บปืนเห็นไหม summon ปืนใหญ่มาให้เอาในส่วนของ skill ครับผมเคลียร์ทันทีนะครับ
支援攻撃。
แล้วปั๊มให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับตรงส่วนนี้
キャッチ。私の出番だね。
覚悟しなさい。
ตอนนี้จะทำการโจมตีแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราทน damage ไม่ไหวเนี่ยอาจจะงานเข้านะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมก็ นี่จะโจมตีแล้วเราวิ่งหนีครับ
補給品を受け取ってください。
あなたの狙いはすべて
จึ๊บเห็นไหมไม่โดนแล้วนะครับ summon ปาปุ๊บยิงเคลียร์ตรงนี้นะครับพยายามเคลียร์พวกปืนใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ
ターゲット設定完了。
นี่เห็นไหมเคลียร์เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็สบายนะครับ
キャッチ。
痛いの痛いの。
これが
ระหว่างนี้ก็จะให้ตัวของเซริก้าคอยซัด damage บอสไปเรื่อยๆนะครับ
覚悟し
อารุก็ตรงส่วนนี้ก็มาโบกพักเรียกแล้วปึ้มออกมาเป็นปืนใหญ่ครับ โดนอารุยิงระเบิดซะแล้วโอเคงั้นยิงบอสเลย
かっこいいでしょう。移動するわ。
あなたの狙いは
บัฟไว้นะครับมีการ summon เรียกมาแล้วนะครับผมยิงทิ้งครับ
火力支援を始める。
โจมตีมาแล้วครับผมวิ่งหลบจ้า
具合の悪い方から順番に。
覚悟しなさい。
ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีฮีน่าอยู่ก็เก็บค่าคอร์สไว้ครับผมนะ
簡単な任務だったから当然よ。
ถ้าเกิดใครเล่นฮีน่าอยู่นะครับผมก็เก็บค่าคอร์สไว้พอเจอด่านบอสตรงส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยพอเปลี่ยนฉากขึ้นมาศัตรูมันจะมาเยอะเราสามารถสาด skill ฮีน่าเคลียร์ศัตรูให้เรียบได้นะครับตรงส่วนนี้นะ ตอน wave แรกก็พยายามอย่าใช้ค่าคอร์สให้เยอะนะครับผมตรงส่วนนี้เพื่อจะได้เอาไว้เคลียร์ศัตรูในโครงการเคลียร์ creep รอบต่อไปนะครับนะแต่เราก็ต้องมีพลังป้องกันถึงระดับหนึ่งถ้าเกิดเราไม่สามารถทนพลังโจมตีของบอสได้นะครับผมเราก็ต้องเอาฮิวไปเยอะๆนะครับเพื่อที่เราจะสามารถให้ตัวแท้งเนี่ยทน damage บอสได้นะครับสมมติถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเอาไป2ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ผมเอาไป2ตัวนะครับผมก็คือตัวหนึ่งเนี่ยคอย heal อีกตัวหนึ่งคอยสร้างคอย buff นะครับผมแต่ถ้าเกิดแท้งเรายืนทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องเอา heal ไป2อันนะครับเอา heal ไป2อันนะครับนะถ้าเกิดแท้งเราทนไม่ไหวเพื่อที่เราจะสามารถเอา heal เนี่ยยืนชนได้นะครับเพราะบอสมันอัดหนักจริงนะ ถ้าเกิดเราของไม่พร้อมจริงครับผมบอสมันจะอัดหนักจริงดังนั้นเนี่ยเอา heal ไป2ตัวนะครับผมทำให้เราสามารถทน damage ได้เยอะขึ้นนะครับตัว heal ที่แนะนำไปนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นตัวของ เซเลน่านะครับผมเซเลน่านะครับผม1ตัวนะครับผมตัวนี้1ตัวนะครับ ฮิวนะครับฮิวเป็นเซเลน่า1ตัวครับอีกตัวหนึ่งครับผมเอาเป็นใครดีครับผมก็น่าจะเป็นตัวชินัสึนะครับผมทำไมถึงเป็นชินัสึนะครับผมคือมันฮิวแรงครับนะแต่ถ้าเกิดใครครับผมจะเตรียมในส่วนของฟูกะได้ไหมก็ถามว่าได้ครับผมแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของจังหวะการเดินนิดนึงนะเพราะว่าฟูกะเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่คล้ายๆเซเลน่าเหมือนกันก็คือคอยดึงตัวละครของเราให้ออกจากจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ฟูกะเนี่ยก็สามารถใช้ในการลง raid บอสชิโร่กับคูโร่ได้ด้วยนะครับผมดังนั้นถ้าจะต้องการปั้น1ตัวเนี่ยก็ล่อสัก2ตัวเลยก็ได้นะครับฟูกะก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ Striker นะครับผมพยายามเลือกความสามารถที่เป็นประเภท target เยอะๆนะครับผมนะจะเป็นอะไรที่ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิโรโกะอารุนะครับผมรวมถึงตัวของอาคาริครับผม3ตัวนี้จะมีความสามารถในการเล็ง target ทั้งนั้นนะครับผมเพื่อใช้ในการเคลียร์ศัตรูทำการ summon ออกมานะครับ3ตัวนี้จึงเป็น keyword ที่ค่อนข้างจะสำคัญสุดท้ายก็หนีไม่พ้น1แท้งนะครับผมก็คือแท้งของซึบากิถ้าทำของ tier 4แต่ถ้าเกิดทำของ tier 4ไม่ได้อยู่ในของ tier 3แนะนำก็ใช้ยูกะแทนก็ได้นะครับยูกะจะทำการสร้าง barrier ขึ้นมานะครับผมทำให้สามารถจะทน damage ได้ถึงระดับหนึ่งแต่ก็ได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดตัวของยูกะเนี่ยบางเกินไปก็ไม่สามารถจะทน damage ได้ครับผมก็พกไป2ฮิวกันละกันนะครับอันนี้คือวิธีการตัวรอดนะครับส่วนที่เหลือก็แข่งเอาเวลากันถ้าเกิดสมมติตีปุ๊บตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุดท้ายผ่านก็จริงตัวละครรอดหมดแต่ไม่สามารถทำเวลาได้นะครับผมตัวส่วนนี้ก็แปลว่าของ damage เราไม่ถึงนะก็ไปฟาร์มของพลังโจมตีมาเพิ่มนะครับให้เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดพลังโจมตีเป็นของ tier 3ยกตี้ก็ไม่ยากเกินไปครับผมถ้ายังไม่ขายทีนึงก็น่าจะเป็นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับผมที่มากพอนะครับเทคนิคเพิ่มเติมไปแล้วกันนะครับผมในส่วนของการฟาร์มด่านกิจกรรมนะครับด่านกิจกรรมตรงส่วนนี้มันจะอ้างอิงในส่วนของรอบสุดท้ายที่เราทำการลงในแต่ละวันนะครับในแต่ละรอบนะครับนะแต่ละด่านแต่ละด่านไป ถ้าเกิดเราจะฟาร์มด่านไหนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็แค่ลงไปนะครับผมแล้วก็ดูเอานะครับว่าตอนนี้โบนัสของเราเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับถ้าเราสามารถลงตัวละครนะครับผมรอบแรกเนี่ยเอาแค่ผ่านก่อนเอา3ดาวเอาผ่านไว้ก่อนนะครับรอบแรกที่ลงนะเอาแค่3ดาวที่ผ่านไว้ก่อนนะครับผมและรอบถัดไปเนี่ยก็คือจะเอายังไงก็ได้นะครับสมมุติรอบแรกที่ผมลงไปเนี่ยก็คือทำ3ดาวก่อนนะรอบแรกทำ3ดาวก่อนนะครับอ่ะด่านนี้ ด่าน5นะครับผมจะเป็นศัตรูสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมใครมีโนโนมิใช่ไหมโนโนมิก็ใส่โนโนมิไปได้เลยครับผมรับรองว่ากวาด3ดาวได้ไม่ยากครับแต่พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำ3ดาวได้แต่แต้มอีเวนต์ตรงส่วนนี้เราได้น้อยมากนะครับได้น้อยมากตรงส่วนนี้ให้เราทำการลงใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็คือใส่ตัวละครในส่วนของกิจกรรมมาให้พร้อมนะครับอ่ะรอบแรกเนี่ย รอบแรกก็คือใส่ทีมประมาณว่าเอาแค่ผ่านนะครับรอบแรกสมมติถ้าเกิดใครของไม่ถึงจริงนะก็ใส่สีเหลืองไปเยอะๆนะครับผมก็จะอาจจะเป็นในส่วนของนี่อิโอรินะครับผมอิโอริโนโนมินะครับผมจุนโกะอ่ะสมมติพอเคลียร์รอบนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมรอบนี้เคลียร์ใช้ทีมนี้เคลียร์ผ่านเรียบร้อยใช้ได้3ดาวปุ๊บเรามาลงอีกรอบหนึ่งครับผมคราวนี้ก็ใช้ตัวแต้มจากกิจกรรมนะครับผมก็สามารถคลิกตรงส่วนนี้ได้นะแล้วก็เลือกในส่วนของโอโคโนมิกิทานุกิปุ๊บแล้วก็จะมีการบอกเลยครับว่าตัวไหนได้แต้มอะไรบ้างนะครับอ่ะโดยรอบนี้ก็จะมีตัวของจีเซ1ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวของอ่ะชิซุนะนะครับผมไอชิซุโกะนะครับอีก1ตัวปุ๊บเห็นไหม มีแค่นี้ครับผมมันมีแค่นี้ส่วนที่เหลือนะครับผมก็เอาไปตัวละครสีเหลืองที่เราสามารถจะแบกทีมผ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้แต้มอีเวนต์กิจกรรมเยอะขึ้นก็ต้องใช้ตัวของกิจกรรมมาเพิ่มเติมนะครับผมนะก็แต้มกิจกรรมตรงส่วนนี้เพิ่มเติมก็จะมีตัวของซึบากินะครับผมแล้วก็ตัวของจิเซแล้วก็ฟีน่าใส่ฟีน่าเพิ่มอีก1ตัวครับปุ๊บแค่นี้เราก็จะมีแต้มกิจกรรมเยอะขึ้นแล้วนะส่วนอีกตัวหนึ่งครับผมก็เป็นใครละครับผมก็มันเป็นด่านเหลืองไม่ใช่เหรอเราก็เอาพกโนโนมิไปนะครับจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นอ่ะแค่นี้เองครับผมเราก็ลุยกิจกรรมนะครับผมรอบนี้นะครับทีนี้เราก็มีในส่วนของแต้มนะครับผมขึ้นมา 100นะครับและเอาแค่ผ่านก็พอนะคือไม่ต้องลุยเพราะว่าก่อนนี้เราทำ3ดาวไปแล้วใช่ไหมดังนั้นรอบนี้เราแค่มาทำให้มันจบก็พอไม่ต้องตามเวลาเอาแค่ผ่านให้ได้ก็พอพอผ่านได้ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาเรากด
先生をお手伝いします。私が前に立つね。
skip skill ทำการ skip ด่านขึ้นมาเนี่ยครับผมเราก็จะเรียกว่าผ่านแบบสบายๆนะครับ อ่ะรอบนี้ผมพยายามจะทำให้มันเกินเวลากันละกันแต่ดูท่าทางแล้วยังไงก็น่าจะไอ้นี่นะครับ
いいかね。
น่าจะผ่านไวอ่ะก็น่าจะพยายามให้มันช้าๆหน่อยละกัน
力を感じる。
จะไม่ใช้ skill ปุ๊บ รอบนี้สมมุติถ้าเกิดเราเจอด่านที่เราเตรียมของไม่พร้อมพอนะครับผมเราก็แค่พยายามถูทีมครับผมให้มันผ่านไปให้ได้นะครับ
痛いの痛いよ。なんだけ。
移動します。
行こうか。
日々
เนี่ย
力を感じる。
私、燃えてます。
โอเคนะครับคือทำไงก็ได้ให้ผ่านก็พอนะไม่จำเป็นต้อง3ดาวนะครับผมเพราะว่าเราทำ3ดาวรอบแรกไปแล้วใช่ไหมดังนั้นรอบนี้เราเอาแค่ผ่านให้ได้ก็พอนะครับ
力を感じる。
私、燃えてます。
เนี่ยเวลาผมจะไม่พอแล้วเห็นไหม
力を感じる。
私、燃えてます。
สมมติรอบนี้เรากว่าจะผ่านบอสได้เนี่ยก็ต้องเกินเวลาไปแล้ว เห็นไหมเกินเวลาไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมทำ3ดาวไม่ได้นะแต่ว่าอย่าลืมว่ารอบแรกเราทำ3ดาวไปแล้วนะครับ ปึ๊บพอผ่านไปปุ๊บนะครับผมถึงแม้ทำ3ดาวไม่ได้แต่ทางระบบมันได้บันทึกไปแล้วรอบล่าสุดของเรานะครับว่าเราได้ใช้ทีมนี้ผ่านไปแล้วนะครับ พอเราใช้ทีมนี้ผ่านไปแล้วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราทำ3ดาวไม่ได้ปุ๊บ เนี่ยระบบมันก็จะทำการจดจำนะครับผมนะว่ารอบนี้คุณสามารถลงได้ครับผมนะ รอบสุดท้ายเนี่ยจะได้16แต้มนะครับผมและอันนี้ได้48แต้มนะครับผมมันจะจำในส่วนของข้อมูลรอบสุดท้ายของเราครับดังนั้นพอเราจบนะครับผมจบได้เนี่ยเราสามารถกด skip นะครับผมและเราก็จะได้ขึ้นมาเนี่ยผ่านด่านตรงส่วนนี้มันไม่ให้ของรางวัลในการอัพอุปกรณ์เรานะครับผมไม่มีการอัพ tier อุปกรณ์ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะอัพ tier อุปกรณ์ต้องไปฟาร์มด่านปกตินะครับนอกจากนี้มาฟาร์มกิจกรรมอย่างเดียวนะถ้าจะฟาร์มกิจกรรมต้องมาที่นี่นะครับผมแต่ถ้าเกิดทำอุปกรณ์ของไม่ถึงต้องไปทำอุปกรณ์ที่เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาเล่นนะครับ ทีนี้เราก็สบายแล้วหลังจากนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมก็เข้ามาแล้วก็ skip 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 อย่างเดียวนะครับและเช่นเดียวกันครับผมด่านบอสไอ้ด่านกิจกรรมตรงส่วนนี้เราไม่สามารถใช้มุก10รอบได้นะครับปกติเนี่ยเวลาด่านทั่วไปเวลาเราใช้ลงมุก10รอบขึ้นมาเราจะได้โบนัสใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นด่านกิจกรรมเนี่ยลงยังไงก็ได้ครับผมนะลงเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราก็จะได้ของเท่าเดิมนะครับนะเห็นไหมต้องการเคลียร์ทันทีไหมเคลียร์ครับและระบบมันจะจำนะครับผมตรงส่วนนี้ได้แต้มเท่าเดิมนะครับถ้าเกิดเราอนาคตเปิดอิซึนะได้นะครับผมสมมติถ้าเกิดเราไปเปิดอิซึนะขึ้นมาอยากได้แต้มเยอะมากกว่าปกติเราก็ต้องมานั่งลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้แหละครับอันนี้คือในส่วนของวิธีการเล่นในส่วนของกิจกรรมเทศกาลดอกไม้ซากุระบานสะพรั่งครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ